สนุกไหม สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Som O in Austria ตอนนี้นะคะโออยู่ที่ Klagenfurt นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องสาวของสามีโอนะคะ ก็ย้ายบ้านมาจากเยอรมันนีนะคะ ย้ายมาอยู่ที่ Klagenfurt ว้าว เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาขนของกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านใหม่ข้างบนนะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ สนุกไหม รัฐ Kärnten หรือว่ารัฐคารินเทียนะคะ ประเทศออสเตรีย เมืองหลวงของรัฐนี้ก็คือ Klagenfurt อยู่ติดกับรัฐที่โออยู่ก็คือรัฐชไตรมาร์กนั่นเองนะคะ ขับรถมาไม่ไกลนะคะทุกคนประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ปั่นจักรยานโชว์ บริเวณนี้ก็น่าอยู่นะคะ เงียบสงบดีอ่ะ แถมยังอยู่ใกล้สถานีรถไฟด้วย จะยกล้อเหรอ <laughs> เออ แล้วก็จะมีบ้านข้างบนนะคะทุกคน โอคิดว่าน่าจะเป็นแบบเพนท์เฮาส์ ดูสิ น่านั่งมากเลยอ่ะ ข้างบนนั้นน่ะ เหลืออันเบาๆไว้ให้ยกด้วยนะ ทำไมรู้สึกว่าบ้านข้างบนแบบน่าอยู่มากเลยอะ ดูน่ารักดีอ่ะ หวังที่เขาขนของกันนะคะ โอก็ <laughs> มาปั่นจักรยานรอค่ะ น่าอยู่มากๆเลยอะทุกคน ทางนี้น่าจะเป็นห้องพักหมดเลยนะโอว่า โอ้ my god ถามว่าปั่นจักรยานแข่งไหม ไม่เลยจ้ะ กล้าหาญมากปั่นจักรยานมือเดียว ว้าวห้องของห้องของน้องสาวอยู่ชั้นบนนะ เดี๋ยวต้องเก็บมือถือก่อนแล้วค่ะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะล้มนะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ จะบอกว่าห้องข้างในน่าอยู่มาก เห็นน้องสาวบอกว่าราคาก็ปานกลางนะคะ ไม่ถูกไม่แพงมาก แล้วก็สะดวกสบายด้วย อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะ แล้วก็ใกล้กับแหล่งที่เขาขายของขายอาหารกันด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนี่คือทางเข้าข้างหน้านะคะ น่าอยู่มากๆเลย ตาดา <laughs> เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เจ้าของเขามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะนี่จะเป็นตรงที่เราจอดรถไว้เมื่อกี้ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะ มีเครื่องซักผ้ามีอะไรให้ครบเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ น่าอยู่มากๆเลย ตอนนี้ก็เพิ่งจะขนของเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร ดูสิเขามีไว้ให้ครบหมดเลย มีครัว นี่เป็นเตาอบนะคะ อันนี้เป็นเครื่องล้างจาน มีมีตู้เย็นให้ด้วยอ่ะ ดีงาม สะดวกสบายมากๆเลยทุกคน นี่มีระเบียงด้วย มีตะข่ายให้ด้วยนะคะ เพราะว่า น้องสาวเขามีแมวด้วยนะ เจ้าของเก่าเขาก็เลี้ยงแมวแล้วเขาก็มีตะข่ายไว้กัน แมวกระโดดออก น่าอยู่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปช่วยขนนะ นี่เขามีเฟอร์นิเจอร์ทิ้งไว้ให้ครบเลยนะคะ มีตู้ใหญ่ๆชั้นนี้เป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราดูวิวมุมนี้สิโอ้บรรยากาศข้างนอกก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะคะทุกคนโหตึกนี้มีตั้งหลายชั้นเลยแล้วก็จะมีชั้นใต้ดินนะคะ ที่ทุกคนสามารถเอาของไปเก็บได้ เราสามารถเอาของมาเก็บในนี้ได้ด้วยเหรอฮะโอ้เขาก็จะมีห้องเก็บของชั้นใต้ดินให้ด้วยนะคะทุกคน ดีเลยอ่ะ ปะช่วยขนของกัน จริงๆเดินขึ้นเดินลงหลายๆชั้นก็หอบเหมือนกันนะคะเนี่ย สู้ๆค่ะ ขนกันต่อค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้มันเบาอ่ะทุกคน
แล้วเราก็ขนของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาแวะกันที่ร้านอาหารเอเชียค่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
มีครกด้วยอ่ะ ครกหิน กระทงกระทะมีหมดเลยอะ ที่นี่ร้านใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนได้มาเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันต่อนะคะ แล้วเจอกันที่บ้านนะคะ แล้วตอนนี้โอก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เหนื่อยล้าพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นเนาะยังไงโอก็ขอตัวไปกินข้าวเติมพลังก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีข้อคิดเห็นอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ โอเพิ่งจะเริ่มทำคลิปใหม่ๆเนาะ ก็อาจจะมี ข้อติติงเยอะสักหน่อยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ โอจะนำไปปรับปรุงค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ